พาคุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ที่เราเคยได้มีการรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้ ว่าประเทศจีนเขาได้มีคำสั่งนะ ในการให้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่รัฐห้ามใช้ iPhone ขณะปฏิบัติหน้าที่ในที่ทำงาน
เออ
ตรงนั้นพอเราอ่านข่าวเราก็รู้สึกตกใจนะคะว่ากีดกันทางการค้าจากสินค้าของฝั่งสหรัฐมากขนาดนั้นเลยหรือล่าสุดนะคะทางเหมาหนิงค่ะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาแถลงแล้วบอกว่าที่มีการกล่าวหาว่ารัฐบาลจีนกีดกันสินค้า Apple โทรศัพท์ต่างๆ โดยที่เจ้าหน้าที่รัฐห้ามใช้ในที่ทำงานเนี่ย
อืม
เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ
ค่ะ
คือรายงานนี้คือจริงๆก่อนหน้านี้นะคะก็คือเอามาจาก The Wall Street Journal เขาอ้างข้อมูลแล้วอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวใกล้ชิดนะบอกว่าพนักงานในหน่วยงานรัฐบาลของจีนถูกห้ามไม่ให้ใช้ iPhone ในที่ทำงาน
อืม
หรือแม้แต่การนำสมาร์ทโฟนเนี่ยเข้าไปในสำนักงานก็ทำไม่ได้ ส่วน Bloomberg ก็รายงานเหมือนกันบอกว่าจีนกำลังวางแผนที่จะขยายการแบนสมาร์ทโฟนของ Apple ไปยังหน่วยงานที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจด้วย ซึ่งรายงานข่าวนี้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้หุ้นของ Apple นะร่วงลงมาถึงสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ โอ้โฮ
ในสัปดาห์ที่แล้วเพราะว่าประชาชนจีนเนี่ยมันก็เยอะไงถ้าสมมุติมีการแบนอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะคะมูลค่าของตลาดของ
ค่ะ
Apple เนี่ยมันก็ลดลงไปอีกนะคะแต่ปรากฏว่าทางเหมาหนิงออกมาบอกว่าไม่ใช่ความจริง
อืม
จริงๆจีนเนี่ยเขามีมาตรการนะคะกับบริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่เอาของมาขายที่ไม่ใช่ของประเทศเขาอ่ะเขาก็จะมีมาตรการต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยคือไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนอ่ะมันก็ต้องเคร่งครัดเหมือนกันทั้งหมดก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็น
อา
Apple เท่านั้นเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามทางเหมาหนิงก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้มันก็มีมูลอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นการสั่งห้ามผ่านวาจาหรือผ่านกลุ่มแชทเท่านั้น คือไม่ได้เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ
อืม
ซึ่งสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยแถลงเนี่ยก็ปฏิเสธเลยนะบอกว่าเราไม่ได้มีนโยบายใดๆที่ห้ามการใช้โทรศัพท์แบรนด์ต่างประเทศ แต่ไม่ได้ปฏิเสธหรือกล่าวถึงแนวทางคำสั่งที่ไม่เป็นทางการก็คือว่าไอ้ที่บอกว่าเป็นการห้ามผ่านวาจาหรือกลุ่มแชทตรงนี้ไม่ได้ปฏิเสธนะ แต่นโยบายอ่ะ
อา ไม่มี
ไม่มี เออเนี่ยนะคะ คือนักวิเคราะห์เขาก็บอกว่าต่อให้คำสั่งนะคุณผู้ชมไม่เป็นความจริง แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงนี้มันอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐในเรื่องของมาตรการทางการค้านะคะ ก็สังเกตได้นะว่าจีนช่วงนี้เขาก็พยายามที่จะลดการพึ่งพิงสินค้าจากต่างประเทศ
อืม
แล้วก็มาพึ่งพิงสินค้าภายในประเทศเองนะคะ อย่างที่ก่อนหน้านี้ทางสหรัฐก็ได้มีการแบนหัวเว่ยด้วย โดยการที่เอ่อ TikTok อีกเรื่องของล้วงความลับ
แบน TikTok อีกเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ก็บอกว่าถ้าจีนจะทำบ้างอ่ะ
อืมก็ไม่แปลก
มันก็ไม่แปลกอะไรอย่างนี้นะคะอืมเนี่ยค่ะอ่ะ
ก็ต้องรอดูนะคะไหนๆก็ iPhone สิบห้า ก็เพิ่งจะประกาศเปิดตัวมาไม่นานนี่เองหุ้นร่วงซะแล้วอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไป